Do you like cats or dogs? อ่าแปลว่าคุณชอบแมวหรือชอบหมานะครับอ่าปกติที่ผมเคยสอนมานะครับ ประโยคที่ขึ้นต้นด้วย do เราจะตอบว่า yes I do <laughs> แบบนี้นะครับ แต่ประโยคนี้เราจะตอบ yes I do ไม่ได้นะครับอ่าเพราะว่าเรามีคำว่า or อ่าหรือว่าหรืออยู่ด้วยอ่าถ้าเขาถามว่า do you like cats or dogs อ่าคุณชอบแมวหรือชอบหมา แสดงว่ามีสองอย่างนะครับ ให้เราเลือกเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถ้าเขาถามว่า do you like cats or dogs เราก็บอกว่าถ้าเราชอบหมาเราก็บอกว่า I like dogs นะครับเราก็ตอบว่า I like dogs แบบนี้ฉันชอบหมาแบบนี้นะครับอ่าแต่ถ้ามันขึ้นต้นด้วย do แต่ไม่มีคำว่า or อยู่ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างว่า uh, do you like dogs อ่าคุณชอบหมาไหมแบบนี้นะครับ เราสามารถตอบว่า yes I do ได้เลยนะครับ หรือว่า yes แบบนี้ก็ได้ uh, do you like dogs? Yes I do แบบนี้ yes I do หรือว่า yes I like dogs แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ในกรณีที่มันมีคำว่า or อยู่ด้วย do you like dogs or cats อ่าก็บอกว่า I like dogs นะครับ ให้เราเลือกเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ ระหว่างสองอย่าง มี cats or dogs แบบนี้ก็เป็น do you like cats or dogs? I like dogs นะครับ ฉันชอบหมาแบบนี้นะฮะ